สวัสดีครับยินดีต้อนรับกลับมาที่ช่อง Ruay Mai Yak ช่องที่จะช่วยให้คุณเข้าใจเรื่องเงินการลงทุน และการสร้างความมั่งคั่งอย่างชาญฉลาด ในยุคที่เศรษฐกิจผันผวนเงินเฟ้อสูง และค่าเงินอ่อนลงอย่างต่อเนื่องการออมเงินเพียงอย่างเดียว อาจไม่เพียงพอที่จะรักษามูลค่าทรัพย์สินในระยะยาวหลายคน จึงเริ่มมองหาทางเลือกอื่นในการเก็บรักษาความมั่งคั่งซึ่งทองคำคือหนึ่งในสินทรัพย์ที่ได้รับการยอมรับมากที่สุดในโลกทั้งในแง่ของความมั่นคง และความสามารถในการป้องกันความเสี่ยงทองคำไม่ได้เป็นเพียงเครื่องประดับ แต่เป็นสัญลักษณ์ของความมั่งคั่งที่อยู่เหนือกาลเวลา ทองคำถือเป็นสินทรัพย์ที่มีคุณสมบัติพิเศษไม่เพียงแต่คงมูลค่าในระยะยาว แต่ยังสามารถเพิ่มมูลค่าได้เมื่อเศรษฐกิจเผชิญภาวะไม่แน่นอนการออมทองคำจึงกลายเป็นกลยุทธ์ที่ชาญฉลาดสำหรับผู้ที่ต้องการสร้างความมั่นคงทางการเงินอย่างยั่งยืนบทความนี้ จะนำเสนอแนวคิด และวิธีการออมทองคำระยะยาวอย่างเป็นระบบ เพื่อให้ได้ทั้งผลตอบแทนและความปลอดภัยในเวลาเดียวกัน เมื่อเราเข้าใจภาพรวมของการออมทองคำแล้ว ขั้นตอนต่อไปคือการเจาะลึกถึงหลักคิดพื้นฐาน ที่อยู่เบื้องหลังกลยุทธ์นี้ เพราะการเข้าใจแนวคิดอย่างถ่องแท้ คือหลักฐานสำคัญก่อนเริ่มลงมือปฏิบัติจริง การออมทองคำระยะยาวไม่ใช่เพียงการซื้อทองเก็บไว้เท่านั้น แต่คือกระบวนการวางแผนทางการเงิน ที่มีเป้าหมายชัดเจนผู้เริ่มต้น ต้องเข้าใจว่าทองคำไม่ใช่สินทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทนแบบทันทีทันใดเหมือนหุ้นหรือคริปโต แต่เป็นสินทรัพย์ที่เติบโตจากเวลาและความสม่ำเสมอ การถือทองระยะยาวช่วยลดผลกระทบจากความผันผวนระยะสั้นทำให้ผลลัพธ์สุดท้ายมั่นคง และน่าเชื่อถือกว่าการเก็งกำไรระยะสั้น อีกประเด็นสำคัญคือการเข้าใจคุณค่าที่แท้จริงของทองคำ ทองคำมีลักษณะเฉพาะที่แตกต่างจากสินทรัพย์อื่น เช่นไม่เสื่อมสภาพไม่ถูกทำลายง่าย และมีความต้องการในระดับสากลทำให้ทองคำสามารถรักษามูลค่าในช่วงที่ค่าเงินอ่อนตัว หรือเกิดวิกฤตเศรษฐกิจการออมทองระยะยาว จึงเปรียบเหมือนการสร้างเกราะป้องกันความมั่งคั่งของตนเองในระยะยาว สุดท้ายผู้ลงทุนควรตระหนักว่าการออมทองไม่ใช่เรื่องของการรวยเร็ว แต่เป็นการรวยอย่างมั่นคง ต้องอาศัยวินัยความเข้าใจ และความอดทน เมื่อเรามีทัศนคติที่ถูกต้องการออมทอง ก็จะกลายเป็นเครื่องมือสำคัญในการสร้างเสถียรภาพทางการเงินในชีวิต เมื่อเข้าใจหลักคิดพื้นฐานแล้วขั้นต่อไปคือการเรียนรู้วิธีการเริ่มออมทองอย่างถูกต้อง เพื่อให้สามารถนำแนวคิดมาปรับใช้ในชีวิตจริงได้อย่างมีประสิทธิภาพ ผู้ที่ต้องการเริ่มออมทองควรเริ่มจากการกำหนดเป้าหมายที่ชัดเจนเช่นออมเพื่อเกษียณออมเพื่อสร้างกองทุนสำรอง หรือออมเพื่อป้องกันเงินเฟ้อ เมื่อมีเป้าหมายที่แน่นอนการวางแผนจะง่ายขึ้น และมีแนวทางที่มั่นคงมากกว่าการออมทองไม่ควรเป็นการซื้อสุ่ม แต่ควรอยู่บนพื้นฐานของระบบที่สามารถติดตามและปรับปรุงได้ตลอดเวลา จากนั้นควรเลือกวิธีการออมทอง ที่เหมาะสมกับตนเองปัจจุบันมีหลายรูปแบบเช่นการออมทองออนไลน์แบบรายเดือนการซื้อทองแท่งจริงการลงทุนในกองทุนทองคำหรือการออมทองผ่านบัญชีดิจิทัลแต่ละแบบมีข้อดี และข้อจำกัดแตกต่างกันผู้ลงทุนควรเปรียบเทียบค่าธรรมเนียมความสะดวกในการขายคืน และความน่าเชื่อถือของผู้ให้บริการ เพื่อให้ได้รูปแบบที่เหมาะสมที่สุดกับเป้าหมายระยะยาวของตน สุดท้ายคือการสร้างวินัยในการออมการออมทอง จะได้ผลจริงก็ต่อเมื่อมีความสม่ำเสมอ เช่นการออมทุกเดือนตามจำนวนที่กำหนดไว้ล่วงหน้า โดยไม่ยกเลิก หรือเลื่อนออกไป เพราะวินัยคือปัจจัยที่ทำให้ผลตอบแทนทบต้นในระยะยาวเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง เมื่อเรารู้วิธีเริ่มต้นแล้วสิ่งสำคัญต่อมาคือ ช่วงเวลา เพราะการเลือกเวลาซื้อทองอย่างชาญฉลาด สามารถเพิ่มผลตอบแทนได้มากในระยะยาว การออมทองไม่จำเป็นต้องรอราคาถูกที่สุด แต่ควรอิงกับหลักการเฉลี่ยต้นทุน หรือ Cost Averaging ดี ซี เอ ซึ่งหมายถึงการลงทุนจำนวนเท่ากันในทุกเดือนไม่ว่าราคาทองจะขึ้นหรือลงวิธีนี้ช่วยลดความเสี่ยงจากการคาดเดาผิดจังหวะ และสร้างต้นทุนเฉลี่ยที่เหมาะสมในระยะยาว อย่างไรก็ตามนักลงทุนที่มีความรู้ด้านการวิเคราะห์ตลาดสามารถใช้ข้อมูลเศรษฐกิจช่วยตัดสินใจ เช่นการติดตามอัตราเงินเฟ้อค่าเงินดอลลาร์ หรืออัตราดอกเบี้ย เพราะปัจจัยเหล่านี้มีผล โดยตรงต่อราคาทองคำการวิเคราะห์จังหวะด้วยข้อมูลจริงช่วยให้นักลงทุนเลือกซื้อในช่วงเวลาที่ได้เปรียบมากขึ้น แม้ว่าการจับจังหวะจะช่วยเพิ่มกำไรได้แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือความต่อเนื่องนักลงทุนไม่ควรหยุดออมทองเพียง เพราะราคาขึ้นชั่วคราว เพราะเป้าหมายของการออมทองระยะยาว คือการสะสมมูลค่าตลอดเวลาไม่ใช่การเก็งกำไรระยะสั้น เมื่อเข้าใจเรื่องจังหวะแล้วขั้นต่อมาคือการสร้างระบบออมทองที่ยั่งยืน เพื่อให้ผลตอบแทนเกิดขึ้นต่อเนื่องทุกเดือน ระบบออมทองที่ดีควรเริ่มจากการคำนวณงบประมาณที่ชัดเจนกำหนดสัดส่วนทองคำในพอร์ตเช่น สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ หรือทรัพย์สินรวม เพื่อไม่ให้กระทบต่อค่าใช้จ่ายจำเป็นอื่นๆ การบริหารพอร์ตอย่างสมดุล ช่วยให้การออมทองไม่กลายเป็นภาระ และยังเปิดโอกาสให้เติบโตอย่างมั่นคงในระยะยาว ต่อมาคือการติดตามผลอย่างสม่ำเสมอนักลงทุนควรตรวจสอบมูลค่าทองที่ออมไว้ทุก หก เดือน เพื่อดูแนวโน้ม และประเมินผลตอบแทนการปรับแผนออมทอง ตามสถานการณ์เช่นเพิ่มสัดส่วนในช่วงเศรษฐกิจถดถอย หรือชะลอการซื้อเมื่อราคาขึ้นแรงเกินไปจะช่วยรักษาเสถียรภาพของระบบในระยะยาว สุดท้ายคือการวางกลยุทธ์ขายบางส่วน เมื่อราคาทองขึ้นสูงกว่าค่าเฉลี่ยในรอบหลายปี เพื่อทำกำไรบางส่วน และนำไปต่อยอดลงทุนในสินทรัพย์อื่นการทำเช่นนี้ จะทำให้ระบบออมทองมีความยืดหยุ่น และสร้างผลตอบแทนที่แท้จริงมากกว่าการถือไว้โดยไม่วางแผน เมื่อมีระบบออมทองที่มั่นคงแล้วขั้นตอนต่อมาคือการใช้ข้อมูลวิเคราะห์ เพื่อพัฒนาแนวทางออมทองให้แม่นยำ และมีประสิทธิภาพมากขึ้น การออมทองอย่างชาญฉลาดต้องอาศัยการวิเคราะห์เชิงลึกเช่นการติดตามดัชนีทองคำโลก Gold Index อัตราเงินเฟ้อ และแนวโน้มเศรษฐกิจโลกนักลงทุนที่เข้าใจความสัมพันธ์ของตัวแปรเหล่านี้ จะสามารถคาดการณ์ทิศทางราคาทองได้อย่างแม่นยำมากขึ้น อีกวิธีหนึ่งคือการใช้ข้อมูลเชิงเทคนิคเช่นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ Moving Average หรือแนวรับแนวต้าน Support Resistance เพื่อประเมินช่วงราคาที่เหมาะแก่การซื้อหรือพักออมแม้ว่าการออมทองระยะยาว จะไม่เน้นการเก็งกำไรแต่การเข้าใจกราฟ และแนวโน้มช่วยให้ตัดสินใจได้ดีขึ้น นอกจากนี้การเปรียบเทียบข้อมูลจากหลายแหล่งเช่นราคาทองในประเทศเทียบกับราคาทองโลก หรือความเคลื่อนไหวของค่าเงินบาทช่วยให้นักลงทุนเข้าใจปัจจัย ที่ทำให้ราคาทองไทยผันผวนการวิเคราะห์ข้อมูลเหล่านี้ ช่วยให้การออมทองไม่ใช่เพียงการเก็บสะสม แต่เป็นกระบวนการวางแผนอย่างมีเหตุผลและความรู้ เมื่อเข้าใจวิธีใช้ข้อมูลแล้วสิ่งที่ขาดไม่ได้คือการบริหารความเสี่ยง เพื่อป้องกันการสูญเสีย และคงเสถียรภาพของการออมในระยะยาว แม้ทองคำจะเป็นสินทรัพย์ที่ปลอดภัย แต่ก็มีความเสี่ยงในด้านราคาที่อาจผันผวนในบางช่วงเวลานักลงทุน จึงควรกำหนดกรอบความเสี่ยงที่ยอมรับได้ เช่นไม่ลงทุนในทองเกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของทรัพย์สินทั้งหมด เพื่อไม่ให้ผลตอบแทนรวมได้รับผลกระทบมากเกินไปจากการเปลี่ยนแปลงของตลาด การกระจายพอร์ตการลงทุนเป็นอีกหนึ่งวิธีลดความเสี่ยงเช่นแบ่งเงินบางส่วนไปลงทุนในพันธบัตรหุ้นปันผล หรือกองทุนรวมการมีสินทรัพย์หลายประเภทช่วยลดความผันผวน โดยรวมและทำให้ผลตอบแทนมั่นคงขึ้นในระยะยาว สุดท้ายคือการวางแผนรับมือสถานการณ์ไม่คาดคิดเช่นราคาทองตกแรง หรือภาวะเศรษฐกิจโลกเปลี่ยนแปลงกระทันหันนักลงทุนควรมีเงินสำรองฉุกเฉิน และวางกลยุทธ์ระยะยาวแทนการตื่นตระหนกในระยะสั้น เมื่อสามารถบริหารความเสี่ยงได้ดีแล้วสิ่งสุดท้ายที่ต้องมีก็คือวินัยและจิตวิทยาการออม ซึ่งเป็นหัวใจของการออมทองให้สำเร็จในระยะยาว วินัยในการออมทองคือหัวใจสำคัญที่สุดผู้ที่สามารถออมได้ต่อเนื่องทุกเดือน โดยไม่ขาดแม้ในช่วงราคาทองผันผวน จะเป็นผู้ที่ได้รับผลลัพธ์ที่มั่นคงที่สุดในระยะยาวการยึดมั่นในเป้าหมาย โดยไม่หวั่นไหวตามตลาดคือสิ่งที่แยกนักออมทองมืออาชีพออกจากผู้เก็งกำไรระยะสั้น ในแง่จิตวิทยานักลงทุนควรฝึกมองทองคำในมุมของการรักษามูลค่ามากกว่าการหากำไรเร็วการเข้าใจว่าความผันผวนเป็นเรื่องปกติของตลาดจะช่วยลดความเครียด และเพิ่มความมั่นใจการออมทอง จึงไม่ใช่เพียงการบริหารเงิน แต่ยังเป็นการบริหารอารมณ์ สุดท้ายคือการตั้งเป้าหมายระยะยาวเช่นการออมทอง จนถึงอายุเกษียณ หรือเก็บทองไว้เพื่อส่งต่อเป็นมรดกการมีเป้าหมายระยะยาวที่ชัดเจนจะทำให้วินัยมั่นคง และทำให้การออมทองเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันอย่างแท้จริง เมื่อเราเข้าใจทุกแง่มุมของการออมทองแล้ว ถึงเวลาเข้าสู่บทสรุปของแนวทาง Ruay Mai Yak ผ่านการออมทองระยะยาวอย่างมีระบบ สรุปแล้วการออมทองระยะยาวไม่ใช่เพียงแค่การซื้อเก็บไว้เฉยๆ แล้วรอให้ราคาขึ้นเท่านั้น แต่คือระบบการบริหารความมั่งคั่งที่ต้องใช้ทั้งความรู้ความเข้าใจในกลไกตลาด และวินัยในการออมอย่างต่อเนื่องผู้ที่ออมทองอย่างสม่ำเสมอ จะเข้าใจว่าทองคำไม่ใช่สินทรัพย์สำหรับการเก็งกำไรระยะสั้น แต่เป็นเครื่องมือทางการเงินที่ช่วยรักษากำลังซื้อในระยะยาวป้องกันความเสี่ยงจากเงินเฟ้อ และเป็นหลักทรัพย์ที่มีสภาพคล่องสูงในยามจำเป็นเมื่อเรามองการออมทองด้วยมุมมองของการสร้างความมั่นคงทางการเงิน มากกว่าการหวังผลกำไรระยะสั้น เราจะเห็นถึงพลังของความต่อเนื่อง และวินัยทางการเงินที่แท้จริง นอกจากนี้การออมทองยังเป็นแนวทางที่เหมาะกับคนทุกวัย ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนที่เริ่มต้นเก็บออมจากเงินค่าขนมคนทำงานที่อยากสร้างพอร์ตทรัพย์สินระยะยาว หรือผู้ใกล้เกษียณที่ต้องการความมั่นคงของมูลค่าเงินออมทองคำ จึงเป็นเหมือนเครื่องมือสะสมความมั่งคั่งแบบไร้กาลเวลา ที่ไม่ขึ้นอยู่กับเศรษฐกิจโลกว่าจะดีหรือร้าย เพราะแม้ค่าเงินจะผันผวนราคาสินทรัพย์อื่น จะตกลงทองก็ยังรักษาคุณค่าได้อย่างสม่ำเสมอการออมทองในระยะยาว จึงเป็นการปลูกต้นไม้แห่งความมั่นคงที่ยิ่งนานวัน ยิ่งเติบโตให้ผลตอบแทนและความอุ่นใจทางการเงินในอนาคต ท้ายที่สุดการออมทองให้ได้ผลจริงต้องเริ่มจากการเข้าใจเป้าหมายของตัวเอง ตั้งระบบออมที่ชัดเจนเช่นออมทองรายเดือน ดี ซี เอ หรือแบ่งพอร์ตทองคำอย่างมีแผนการติดตามราคาทองวิเคราะห์แนวโน้มเศรษฐกิจ และเลือกผู้ให้บริการที่น่าเชื่อถือก็เป็นส่วนสำคัญเช่นกันหากเราผสมผสานความรู้วินัย และการวางแผนอย่างสม่ำเสมอทองคำจะไม่ใช่แค่โลหะสีเหลืองในตู้เซฟแต่จะกลายเป็นรากฐานแห่งความมั่งคั่ง ที่ช่วยให้เรามีอิสรภาพทางการเงินอย่างแท้จริง ในทุกช่วงชีวิตของเรา ทั้งหมดนี้คือแนวทางและเคล็ดลับของการออมทองระยะยาวในมุมมองเชิงวิชาการ ที่จะช่วยให้คุณสร้างความมั่งคั่งได้อย่างมั่นคงในระยะยาว รวยไม่ยากเพียงคุณมีวินัยรู้จักวางแผน และเข้าใจคุณค่าที่แท้จริงของทองคำ